เพราะว่า พรุ่งนี้ถ่าย Leap Day อะ แหมโหยไลฟ์เวลานี้ยังเข้ามากันเร็วใช่ไหม <laughs> มีคนดูเยอะจังเลยอะ ลงไลฟ์ดีไหมเนี่ย โอ้ so many people today คนเยอะจังเลย เฮ้ย คนเยอะนี่ผมเขินนะฮะ ไม่ลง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  ลงไม่ลงไม่ลง มาไลฟ์ สักหน่อย เพราะว่าเหงาครับ ตอนนี้ต้องกลับมาเตรียม นอนละสักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวสั่งข้าวมา ระหว่างรอข้าวก็ ไลฟ์คุยกับทุกคนนะฮะ คิดถึงทุกคนนะครับผม Miss you guys นะครับ คนเยอะอะ อือฮึ เอาล่ะ อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่า ขอบคุณ น้องๆ LYKN ทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสพี่กับจุงนะครับได้ ขึ้นไปเป็น guest ในคอนเสิร์ต LYKN นะครับ จริงๆแล้วน้องๆแบบเก่งมากๆเลย ภูมิใจตัวน้องๆมากๆก็จริงๆแล้วเคยมีโอกาสได้เข้าไปดูตั้งแต่ตอนที่น้องประกวด Project Alpha แล้วก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากๆและยิ่งวันเนี้ยพอน้องๆได้เดบิวต์แล้วได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับผม ขนลุกทุกโชว์เลย ทั้งที่วิลเลียมร้องเพลงหรือแบบเลโก้เต้นหรือฮงเต้นหรือตุ้ยเต้นหรือนัทเต้นนี่คือแบบ เลิศมาก ผมอะ คิดว่าผมน่าจะโกหกได้เนียนนะ เนียนขึ้น แต่ก็ไม่เนียนอยู่ดี ใช่ไหม คือผมอะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมต้องขึ้นไปเป็น guest ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าแบบ ผมก็ นั่นแหละครับ คนดูเยอะดีครับมันเลยเขินนิดนึงครับ คืองี้ตอนแรกอะ คิดว่าแบบเนี่ย ทำยังไงดีคนถึงจะคิดว่าเราไม่ได้ไปจริงๆอะแต่คือมันก็ไม่น่าเป็นไปได้หรอก เราก็เลยตัดสินใจลงว่าเราไปเที่ยว แต่เราลืมไปไงว่าวันนี้เรามีงาน ก็เลยโป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าเป็นไงครับทุกคนชอบ แทททูของผมไหมฮะ Do you like my tattoo? นี่แต่ผมลบแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวหาว่าผมไม่อาบน้ำนะครับนี่ลบแล้ว How you guys doing? You want me to speak English? I cannot because ผมเป็นคนไทย ก็ มาดึกๆคิดว่าดีดึกแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรก็อ่ะ ถ้าเกิดคนดู อยากเห็นดูไลฟ์เราทันเราก็แวะมาไลฟ์ให้ก็ได้ อะไรเนี่ย วันนี้นี่ผมมีโอกาสได้ฟัง เพลงวันเกิดเธอนะครับผมสดๆครั้งแรกเอางี้ดีกว่า คือ หลายวันก่อนเนี่ย ผมไม่ได้แวะไปดูเขาเรียกว่าอะไรอะไลฟ์หรือ อะไรเลยของวันเกิดเธอเพราะว่าผมติดซ้อม LYKN อยู่ แต่คือผมก็ไม่รู้ผมต้องทำยังไงที่แบบว่าจะแบบ ให้มันเนียนๆอะ มันก็เหมือนหาคนหายไปเลยอะ <laughs> เพราะเราซ้อมคอนเสิร์ต LYKN อยู่มี run through มีอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยแบบ หายจากโซเชียลไปนะครับผมแต่ว่าวันนี้พอมีโอกาสได้ฟังเพลงวันเกิดเธอคือ เอาตรงแล้วชอบมากเลย คือชอบตั้งแต่ก่อนที่ เพลงจะปล่อยแล้ว อันนี้คือพูดตรงๆนะพูดตรงๆแบบไม่ หวานนะแต่แบบหมายถึงแค่ชอบเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้ววันนี้ตอนที่แบบอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในงานใช่ไหมเราก็บอกอยากฟังเราก็มีโอกาสได้ฟังอะไรเงี้ย ถ้าใครได้เห็นคลิปเนี่ยผมจะดูแบบ มันซึมๆอ่ะเพราะว่าแบบเพลงมันดีแล้วพอผมฟังแล้วผมอินไง เนื้อเพลงมันเศร้าอ่ะ เพลงดีนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมวันเกิดเธอนะครับแวะมาฝากนะ จ๊ะ เพลงดีจริงๆนะ Interfans you know Have you guys listened to you?
I don't understand. I love you. Oh yeah. I love you too. Can you speak Japanese? こんにちは。僕、大好きです。โคมไฟซ่อมแล้วครับ ตอนนี้นะ มีคนถาม Love you too. นี่ เปลี่ยนแล้วนะ เฮ้ย ทำไมเป็นหน้าแมวอะ เปลี่ยนแล้วนะ นี่ Can you speak Korean? 안녕하세요. 감사합니다. ถ้าข้าวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยลงไลฟ์แล้วกัน ผมคิดถึงทุกคนนะ ผมสั่งข้าวเลยสั่งหมูกระเทียมครับ เป็นกับข้าวแล้วก็ข้าวไข่ดาว3ฟองครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมคุมอาหารเกินไปจนผมเหมือนน้ำตาลตกอะตอนนี้ แต่ว่าผมก็เลยต้องกินแป้งเพิ่มกินน้ำตาลเพิ่ม แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวทุกคนจะเป็นห่วงผมว่า เนี่ยกิน just eat what you like. Yeah, it's okay. Xin chào, xin chào, xin chào, xin chào. Okay, Vietnamese fan, xin chào, mahal kita. Apa kabar? Hello. 你好。こんにちは。สวัสดีครับ Guten Morgen มีอะไรอีกครับอะไรครับ Hello. มาดึกตลอดนี่ขนาดมาดึกนะคนยังดูเยอะอยู่เลยเนี่ย ตอนแรกนี่คิดแล้วตอนแรกคิดเลยว่าไม่อยากไลฟ์เร็วเกินไลฟ์สักแบบประมาณเกือบ5 ทุ่มแล้วคนน่าจะดูสักแบบ 2-3 พันอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไร คนเข้ามาดูเยอะผมมีความสุขนะครับแต่ไม่ไลฟ์ IG เพราะแต่ไลฟ์ IG คนจะดูเยอะกว่า ก็เลยแวะมาไลฟ์ TikTok ดีกว่า Movie recommendations. I don't know. Maybe The Notebook. I really like it.
Have you had dinner? Yes, I already had dinner, but I'm still hungry. That's why I ordered some food to my condo now. How's New York? Yeah, so good. I feel like I'm Peter Parker in New York นะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวผมจะคิดว่าผมจะไว้ผมยาวขึ้นนิดนึงแล้วกัน โอเค แต่ไม่ยาวแบบนั้นแบบเดิมนะแต่แค่ยาวขึ้นนิดนึงโอเคไหม พรุ่งนี้สอบแล้วให้กำลังใจหน่อยสู้ๆนะครับ ทำได้อยู่แล้วนะเอามาแบบ ขอให้ได้คะแนนดีๆแล้วเอามาอวดกันด้วยนะจ๊ะ ฝันดีครับ วันนี้ไปงานสนุกมากเลยครับผม ดีใจที่ได้เจอแบบแฟนๆทุกคนนะ จริงๆ ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเวลาไปเจอทุกคนทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งนั่นแหละ มันแบบ จริงๆอ่ะแบบเวลาที่ขึ้นอีเวนต์หรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะ เอาตรงๆไม่เคยชินเลยแบบตื่นเต้นทุกรอบ อย่าว่าแต่เวลาที่ทุกคนเจอผมแล้วมือสั่นเลยคือผมเจอทุกคนผมก็ก่อนขึ้นผมก็มือสั่นเหมือนกันผมตื่นเต้นอะจริงๆอะ รีวิวโฟร์โฟร์เหรอครับอ๋อ อ่ะ วันนี้คนเยอะ ตอนนั้นเราเล่าให้ฟังตอนกลางคืนใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาเล่าในตอนที่คนเยอะอย่างนี้แหละก็จะมารีวิวทริปที่ไปนิวยอร์กครั้งล่าสุดแล้วกันที่ได้ไปกับเจมีไนน์กับโฟร์ด้วยแล้วก็ไปกับภูวินใช่ไหมครับผมก็ เอาตรงอ่ะแบบสนุกมากๆเลย จริงๆแต่ว่าตอนแรกเราก็คิดว่าแบบ เอ้ยตอนนี้เราอายุเยอะสุดเลยว่ะใน3คนนี้ก็ มันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยก็คิดไว้แค่นั้นอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็ คือสนุกตั้งแต่อยู่บนเครื่องแล้วครับใช่ก็ ตอนนั้นจำได้ว่า นอนไม่ค่อยหลับบนเครื่องเท่าไหร่ มันแบบมันเดินทางนานอ่ะ ทีเนี้ยเราคิดว่าเราไปเราตั้งใจว่าเราแบบ เราจะตื่นมาออกกำลังกายไหวไหมแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าทุกเช้าเนี่ย มันจะมี พ่อแจ็ค ผมแล้วก็โฟร์เนี่ย ตื่นมาออกกำลังกายด้วยกันตอนเช้า ส่วนเจมินาย ก็จะนอนค่อนข้างเยอะหน่อย แต่คนที่ผมรู้สึกว่าผมอิจฉามากๆก็คือภูวินครับเพราะว่า คือนอนแบบไม่รู้จักคำว่า jet lag เลยฮะทุกคน ใช่ ผมเห็นโฟร์ไปเล่าให้ฟังว่าแบบพี่ปอนทักไปชวนออกกำลังกาย จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะ คือมันคือก็ทักไปชวนจริงๆแหละคือวันแต่ยกเว้นวันแรกก็คือผมมาลง story IG เหมือนกับว่าผมตื่นประมาณตี 4อะไรเงี้ยน้องโฟร์ก็ reply มาแบบพี่ชายทำอะไรอยู่ครับ ตื่นแล้วหรอบอกว่าตื่นแล้ว มาฟิตเนสป่ะพี่แล้วผมก็ถามน้องว่าน้องไม่นอนหรอเพราะตอนกลางคืนยังเห็นแบบ ลง story ว่าอยู่ฟิตเนสกับภูวินอยู่เลยน้องบอกว่าเปล่าพี่ผมนอนผมตื่นแล้ว ก็เลยลงไปฟิตเนสกับน้อง ทีนี้เราก็รู้แล้วล่ะเฮ้ย เดี๋ยวนี้โฟร์มันฟิตเว้ยเห็นอยู่ว่ามันหุ่นดีขึ้นน่าจะออกกำลังกายบ่อยรู้แล้ว มีเพื่อนออกกำลังกายแล้วแน่นอน ทีนี้ก็ วันต่อมาก็แต่ก็มีพี่แจ็คด้วยมีพ่อแจ็คด้วยแบบลงมาออกกำลังกายด้วยครับผมก็ แบบ ก็สนุกสนานยามเช้าส่วนทีนี้วันต่อมาก็จำได้ว่า ผมเป็นคนโทรไปชวนโฟร์เองว่าแบบตื่นยังน้องชายออกกำลังกายเปล่าพี่แบบพี่ตื่นแล้ว สักพักหนึ่งเจมินาย reply story มา Yo bro ตื่นแล้วเหรอบอกว่าใช่แล้วน้องถามโทรมาถามว่าอยู่ไหนบอกว่า อยู่ฟิตเนสข้างล่างมาเปล่านี่อยู่กับโฟร์ นี่คนนั้นก็ลงมานะฮะ แต่ไม่ได้ถ่าย moment ไว้อะทุกคนขอโทษนะครับไม่เป็นไรหรอก รีวิวสตางค์วินนี่เหรอครับ วินนี่สตางค์ สิ หรือสตางค์วินนี่วินนี่สตางค์ น่ารักครับน่ารักใช่ก็จริงๆก็คิดถึง เพื่อนๆ VR เหมือนกันนะ ก็ วินนี่จริงๆแล้วอะ เป็นคนที่ น่ารักมากๆเลยนะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแบบมีความแบบ เป็นคนชอบชวนผมคุยเป็นวินนี่เป็นคนที่ชอบถามผมแบบเฮ้ยปอนแบบเนี่ยเวลามึงเต้นเนี่ยเป็นยังไงวะแบบเนี่ยมันต้องขยับยังไงวะอันนี้เขาเรียกว่าเต้นยังไงหรือนี่เรียกว่ายังไงผมชอบความที่วินนี่แบบนะมีอะไรชอบถามอะไรเงี้ยผมใช่ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆครับส่วนสตางค์ก็ น่ารักไม่ต่างกันเลย ใช่เป็นคนที่แบบ คอยส่ง energy บวกตลอดเวลา ใช่ Do you like Gojo? He's mine. But I can be your Gojo นะ คิดถึง VR เหรอครับ เนี่ยกลับไปดูได้เลยนะ เนี่ยมีให้ดูอีกรอบ 16 ตอนเลย กี่โมงแล้วครับทุกคน ดูเวลาไม่ได้ ไม่มีอะไรมากครับ ผมเหงา ผมก็เลยมาไลฟ์อะครับ 5 ทุ่ม 5 นาทีเหรอ คิดถึงพาร์เกอร์นะ คือตอนนี้บ้านใกล้เสร็จแล้วอะน้องก็จริงๆแล้วน้องใกล้ออกมาได้แล้วล่ะ อยากเจอพาร์เกอร์ใช่ไหม เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีโอกาสได้อยู่กับน้องแล้วเดี๋ยวไลฟ์กับน้องแล้วกัน โอเค อืมกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะ I'm reading the comments right now. So many comments. How was my day? Good, good. How was your day? ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยดูแลสุขภาพด้วย ดูแลสุขภาพเหมือนกันนะครับ ผมเองก็เกือบป่วยมาแล้ว แต่ว่ายังอยู่ได้ ยังโอเคอยู่ สั่งหมูกระเทียมไข่ดาวครับ It's so hard to get noticed by you. Oh, I'm so sorry นะ Actually, I want to notice everyone. I want to reply everyone, but there are like thousand of comments. So maybe I have to spend almost a week to answer all of the comments. So sorry นะ When is Somari's MV ทุกวันนี้ผมยังมี To be continue ของ MV พี่ส้มมารีอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ppnaravit Bad Boy กอง Leap Day เป็นยังไงสนุกมากเลยครับผมใช่จริงๆแล้วแบบเรื่องมันค่อนข้างเครียดแหละแต่ว่า คือแต่บรรยากาศในกองถือว่าค่อนข้างสนุกมากๆใช่ เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ เข้าใจว่าแบบ คนไทยพวกเราไม่ชอบดูอะไรดราม่ามากๆแต่ว่า ก็ขอฝากตรงนี้ไว้นะครับ ดู Gojo Post Will you release Apollo online? Yes, soon, soon, soon. Maybe yeah, soon. Happy birthday เกิดจริงปะเนี่ยฮะ มาหลอกให้ Happy birthday เปล่าเห็นแบบมีคนบอกว่าเกิดทุกวันเลย ทำ hoodie ของ Apollo ได้ไหมจะใส่เหรอประเทศไทยเราร้อนมากเลยนะ ฝันดีนะงมาลาฝันดีครับ ใช้ครีมอะไรเหรอครับไม่ได้ใช้เลยฮะ ผ่าฟันคุดเจ็บมากไหม ไม่เจ็บอย่างที่คิดแล้วกัน แต่ดีใจที่ผ่านมาได้ ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะผ่าฟันคุดมาได้แต่ว่าก็ผ่านมาได้ แบบนั้น ทาลิปมันนะไม่ใช่หรอกรู้สึกปากแห้ง ก็ยังไงเราก็จะดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณนะผมที่ให้พวกเราได้มีโอกาสได้รับรางวัล Feed Y Award นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับผม Thank you for your support in the fans. If I have a chance, I would like to go everywhere to see you guys out there, okay? พี่จะกลับศรีสะเกษตอนไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะบ่ฮู้เหมือนกันนะบ่ฮู้คิดฮอดหลายอะ Please come to Kuala Lumpur. Yes, if I have a chance, I would like to go there too. Miss you too. What time is it right now? จริงๆแล้วผมมีอะไรจะมา spoil ทุกคนนั่นแหละ ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับผมว่า GMMTV 2025 เนี่ยมันเมื่อไหร่ผมก็จะบอก